สวัสดีครับในเดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์เดือนนี้นะครับถ้าจะพูดถึงเรื่องของความรักก็ต้องพิจารณาจากดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ในเดือนนี้กำลังโคจรได้ตำแหน่งเป็นอุจจวิราชในเดือนกุมภาพันธ์อุจจวิราชก็คือว่ามีความ อิ่ม มีความสุขมีความบริบูรณ์ดี นะเพราะฉะนั้นหลายๆลัคนาราศีก็ขอให้ได้รับผลแห่งความสุขในเดือนแห่งความรักนี้ด้วย ความสุขนั้นไม่เที่ยงแท้ฉันใด ความทุกข์ก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปฉันนั้นหลวงพ่อจรัญ วัดอัมพวันสิงห์บุรีครับ ลัคนาราศีกรกฎนะครับลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยต้องบอกว่าถึงแม้ดาวเจ้าเรือนนะครับอย่างดาวพระเสาร์นั้นโคจรเข้ามาเล็งลัคนาดาวเจ้าเรือนในเรื่องของความรัก โคจรเข้ามาเล็งลัคนาได้ตำแหน่งเป็นเกษตรก็จริงอยู่ แต่เวลาเสาร์เนี่ย เข้ามาทีไรเนี่ยนะครับมักจะนำพาในเรื่องของเรื่องลบๆนะครับเข้ามาให้กับลัคนาราศีกรกฎเองด้วย เพราะอย่าลืมว่าเกษตรอีกหนึ่งเรือนของดาวพระเสาร์นั้นมาจากเจ้าเรือนของมรณะ พอมรณะนะครับมาเล็งลัก ทำให้ว่ามีโอกาสเกิดเหตุเกิดอุบัติเหตุมีโอกาสเจ็บป่วยเกิดขึ้นมา ในตลอดระยะเวลาที่ดาวพระเสาร์นั้นโคจรเข้ามา เล็งลัคนาในลักษณะแบบนี้ ซึ่งดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับไม่ใช่จะอยู่แค่เดือนกุมภาพันธ์แต่มาตั้งแต่ธันวาแล้ว ธันวามกรากุมภาเรื่อยไปตลอดทั้งปี 2564 ข้อเสียนะจะต้องระมัดระวังตัวเองให้มากระมัดระวังสุขภาพของตัวเองให้มากดูแลสุขภาพของตัวเองนั้นให้เป็นอย่างดี จะได้ไม่เกิดการเจ็บป่วยหกล้มบ้างนะคนแก่มีโอกาสหกล้มนะช่วงที่ผ่านมา ถึงเดือนนี้ด้วยนะก็ยังมีโอกาส เป็นไปในลักษณะแบบนี้อยู่ ทีนี้เนี่ยถ้าพูดถึงเมื่อกี้พูดถึงคนแก่แล้วนะ มาพูดถึงว่า ทั้งคนแก่ทั้งคนไม่แก่เนี่ย ด้วยเลย เดี๋ยวปลายปลายเดือน ดาวพระอังคารเจ้าเรือนของ ภพปุตตะภพกัมมะจะโคจรเข้ามาร่วมเรือนกับดาวพระราหูปลายเดือน เป็นดาวพุธธาตุลมโยกใส่ลัคนากรกฎ หลายๆคนเลยนะครับลัคนาราศีกรกฎเนี่ยอยู่ดีๆเท้าไม่ยึดนะไม่ยึดพื้น ไม่มีความเหนื่อยเกิดขึ้นระมัดระวังล้มเลยนะ เพราะว่าเสาเองก็มาเล็งรักแล้วราหูอังคารแหมมีแต่ดาวบาปเคราะห์โคจรส่งผล ดวงนะส่งผลต่อดวงชะตา ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะ เรียกว่าพอปลายเดือนกุมภาพันธ์24 กุมภาดาวมากระตุ้นอีกระลอกหนึ่ง ใครที่เคยเจ็บตัวมาแล้วนะดูได้เลยว่าถ้าที่ผ่านมาไม่เคยเจ็บตัวโอเคแหละช่วงกุมภาอาจจะไม่เป็นไรแต่ถ้าใครที่เคยเจ็บป่วยมาแล้วอันนี้ระวังให้มากนิดหนึ่ง ว่ามีโอกาสอาบน้ำแล้วลื่นบ้างนะอยู่ดีๆเดินแล้วล้มบ้างนะหรือว่ามีเหตุแบบว่า ของหล่นใส่ จักรยานขับมาชนนี่เบาๆเลยนะจักรยานเด็กเล่น6 ขวบ ขับมา ก็จะต้องระมัดระวังตัวด้วยนะอันนี้ก็คือเตือนในเรื่องของเหตุพระเคราะห์ที่เกิดขึ้นจากภายนอกมามีผลกระทบกับดวงชะตาตัวเรา แถมในเดือนนี้นะครับตั้งแต่ต้นเดือนพระศุกร์เนี่ยเข้ามาตั้งแต่ช่วงมกราและศุกร์กับเสาร์นะครับโคจรเข้ามาร่วมเรือนกันเราก็ต้องมองว่าแหมดาวคู่ขัดแย้งเกิดขึ้นมาอีกแล้วปกติแล้วเนี่ยเสาร์ก็เจอกับดาวพระพฤหัสดาวคู่ขัดแย้งเล็งเข้ามาสู่ตัวไปอยู่ในภพปัตตนิ หลายๆอย่างบางทีไม่ได้เกิดเกี่ยวกับเรื่องคู่ละเกิดเกี่ยวกับเคราะห์ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเดือนกุมภาพันธ์จึงเป็นเดือนที่จะต้องเตือนให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎเอาไว้ จะเดินทางไปที่ใดเดินในบ้านเดินนอกบ้านนะ ระวังหน่อยนะครับมีสติหน่อย พื้นไหนลื่นเนี่ยระวังนะครับนี้เตือนเอาไว้นะครับสำหรับกรกฎ การงานกันบ้าง การงานของลัคนาราศีกรกฎเนี่ยยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงเยอะ นะความจริงเปลี่ยนมาตลอดระยะเวลาแต่ยังไม่จบไงบางคนคิดว่าเออองค์กรก็เปลี่ยนแล้ว หลายๆอย่างภายในองค์กรก็เปลี่ยนให้เราได้สัมผัสแล้ว จบหรือยังเดือนกุมภาต้องบอกว่ายังนะครับยังไม่ได้จบ เรื่องสุขภาพก็ต้องระวังอุบัติเหตุต้องระวังการงานก็ต้องระวังอีก นะจะเป็นไปในอารมณ์ในลักษณะแบบนี้ก่อนแต่ว่า หลายๆอย่างเริ่มคล่องตัวขึ้น เริ่มคล่องตัวขึ้นเพราะเนื่องมาจากว่า มฤตยูเนี่ยนะที่โคจรอยู่ในภพการงาน พอพระอังคารท่านเข้ามาร่วม อังคารก็เป็นการเคลื่อนไหวมาเป็นเกษตรร่วมแต่กลับกลายเป็นนิ่งไง งานก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันดูนิ่งๆไปนะเหนื่อยๆไปนะแต่ก็ไม่ต้องกังวลไปเดือนกุมภาพันธ์นี้นะเป็นตัวเริ่มต้นและที่จะ เริ่มเคลื่อนไหวเริ่มมีการแอคทีฟในเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงวุ่นวายต่างๆนานา ในองค์กรยังไม่หยุดนิ่งนะครับ และเมื่อเริ่มเคลื่อนที่แล้วงานเริ่มขยับแล้ว กลายเป็นว่า ลัคนาราศีกรกฎทำอะไรแล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างดีด้วย เพราะเจ้าเรือนการงานนะ ที่เคยนิ่งอยู่นะครับพอมันมาเคลื่อนไหวปุ๊บมาอยู่ในเรือนลาภะเลย พอมาอยู่ในเรือนลาภะราหูเองเนี่ยนะครับนับว่ามีความหมายว่าความสำเร็จลาภะด้วยนะติดตัวราหูอยู่แล้ว แถมดาวพระอังคารเจ้าเรือนการงานก็โคจรอยู่ในเรือนลาภะอีกเช่นเดียวกัน เดือนกุมภาพันธ์ถึงแม้ จะไปเกิดขึ้นช้าหน่อยคือเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนะ แต่ก็นับว่าความโชคดีเริ่มย่างกลายเข้ามาให้กับลัคนาราศีกรกฎแล้วในเรื่องของสัมมาอาชีพและหน้าที่การงาน ดังนั้นนะครับ จึงต้องรักษาตัวเองให้ดีๆก่อนเพราะเดี๋ยวข้อดีเขาเตรียมมาแล้วนะเตรียมมาแล้ว ทำอะไรก็จะเริ่มรู้สึกว่าเข้าฝักเข้าที่เข้าทางเข้ามือไปหมดเลยนะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ลัคนาราศีกรกฎจึงเตรียมยิ้มได้ด้วย ทีนี้เนี่ยงานก็ดีแล้ว มาดูซิว่าแล้วช่วงจังหวะที่งานเราแบบรู้สึกไม่โอเคเนี่ยใครช่วยได้ ดูเลยมีเห็นพระเกศยืนอยู่ เกศอยู่ในภพปุตตะนะครับเกศคืออยู่ที่ไหนก็ไปช่วยในส่วนนั้น ปุตตะก็คือว่าบริวารเรานั่นแหละนะครับสามารถช่วยเหลือช่วยบริหารช่วยจัดการ ในช่วงจังหวะที่เรานั้นอ่อนล้าอ่อนกำลังลงได้ นะใครที่โชคดีที่มีบริวารดีก็นับว่าเป็นเรื่องดีๆว่าเวลาเราแย่เขามาเกื้อหนุนเราเข้ามาช่วยเหลือเราเข้ามา ยื่นมือเข้าช่วยเราได้เป็นอย่างดีนะอันนี้ก็ถือว่านับเป็นเรื่องดีของกรกฎด้วยนะและทีนี้เนี่ยบริวารช่วยได้ตลอดทั้งเดือนไหม ช่วยได้ตั้งแต่มกราแล้วนะครับแต่มกรามาปลายเดือนหน่อยเพราะฉะนั้นกุมภาพันธ์เนี่ย บางทีอะไรไม่ไหวนะ น้องช่วยพี่หน่อยนะครับแล้วน้องเขาก็จะมีมุมมองดีๆหรือบางทีมีไอเดียก็ได้ส่งมา ให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎได้นำมาพิจารณาคิดเอามาเสริมเติมนะมาเสริมเติมในตัวที่ตัวเรานั้นวางแผนหรือว่าคิดจะทำไว้ แล้วก็จะประสบความสำเร็จ ก็เรียกว่าลูกน้องให้คุณ พอย่างเข้าสู่ปลายเดือนการงานก็ดี โชคลาภก็มาโอ้โหมาดีทุกอย่างเลยนะปลายเดือนเนี่ยนะครับโชคลาภก็มา จึงเป็นเหตุผลที่ว่า เดือนกุมภาพันธ์ช่วงปลายเดือนอีกแล้วนะครับลัคนาราศีกรกฎจึงเป็นช่วงจังหวะมีโชคดีมีโชคลาภเกิดขึ้นในดวงชะตาเพื่อทดแทนในสิ่งที่แย่ๆนะครับดวงชะตาออกไปก็นับว่ากรกฎนั้น เป็นเดือนดีแล้วกันนะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ทีนี้ หลายคนเถียงเอ๊ะ ทำไมฉันมีแต่รายจ่ายเนี่ยเรียกได้ว่า มีตลอดทั้งเดือนแหละนะครับมีตลอดทั้งเดือนอาจจะจ่ายไปในเรื่องของการเจ็บป่วยในเรื่องของการรักษาสุขภาพ ในเรื่องของบางสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าจะต้องเสียไปนะแล้วก็เลยมีรายจ่ายแบบนี้กลับเข้ามาบางครั้งมี คนมายืมเงินนะบริวารเดือดร้อนมายืมเงินอีกเอาไหนบอกว่าบริวารช่วย คือคนละส่วนกันนะช่วยเรื่องงานกับ เรื่องยืมเงินนะคนละส่วนกันอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนให้กับลัคนาราศีกรกฎ เรื่องของความรักเนี่ยนะครับถ้าเรามองจากตัวความรักพระเอกความรักเลยเนี่ยคือดาวพระศุกร์ก่อน พระศุกร์ช่วง ต้นเดือน ไปจนถึง23กุมภาพันธ์พระศุกร์ยังคงมาเล็งลัคนากรกฎอยู่ เรื่องของความรักเนี่ยก็คงมีเข้ามาให้ลัคนาราศีกรกฎนั้นได้ชื่นใจ แต่ว่ามันไม่ได้มีกำลังอะไรมาก เล็กๆน้อยๆไปเพราะฉะนั้นถ้าเราไปคาดหวังมากเนี่ยกลับกลายเป็นความทุกข์เกิดขึ้นเลยนะเพราะเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนของความรัก กรกฎเนี่ยเป็นคนสุภาพเป็นคนอ่อนโยน เป็นคนมีความโรแมนติกอยู่ในตัวอยู่แล้ว ก็เลยมีโอกาสที่จะคาดหวัง ว่าคนรักที่มีเข้ามาเนี่ยแหมเล่นบทใหญ่ แต่พอถึงเดือนกุมภาพันธ์จริงเนี่ยกลับไม่ได้เล่นใหญ่อย่างที่เราคาดหวังนะก็เลยทำให้ว่ามีโอกาสแอบเซ็งได้ มีโอกาสแอบเซ็งได้ในเดือนนี้แล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งในเรื่องของความรักจากเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับพอเดี๋ยวไปปลายเดือนนะ พระศุกร์จะโคจรไปตกในเรือนของมรณะ ก็เลยทำให้ว่า จะรู้สึก เบื่อเบื่อนะรู้สึกเบื่อเบื่อบ้างเซ็งๆบ้าง แต่อย่างไรก็ดีอันนั้นเป็นแค่ดาวอารมณ์ เรื่องของคู่ครองคนรักเนี่ยคือดาวพระเสาร์ใช่ไหมพระเสาร์เนี่ยนะครับมาเป็นปัตตนิเรายืนเป็นเกษตรเลยโคจรเข้ามาเต็มๆอย่างไรเสียเนี่ยนะครับลัคนาราศีกรกฎก็ยังถือว่าเป็นช่วงที่ยังมีคู่นะยังมีคู่เข้ามาอยู่เรื่อยๆแหละรวมถึงในเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วย ก็อย่าเพิ่งปิดตัวเอง ไปก่อนแล้วกันนะเป็นช่วงเปิดรับในเรื่องของความรักเดี๋ยวมีมาให้เลือกเยอะๆแหละนะครับแต่บางครั้งเนี่ย ความรักของลัคนาราศีกรกฎ อาจจะดูเหมือนแบบ ไม่ใช่ขนมหวานนะครับเป็นกาแฟ รส กลมกล่อมแล้วกันนะเข้ามา ทีนี้ก็อยู่ที่พื้นฐานดาวเดิมหรือว่า บุญเดิม ของใครนั้นจะเป็นอย่างไรแล้วแหละนะครับก็ขอให้กรกฎนั้นโชคดีในเรื่องของความรักได้พบเจอคนดีที่จะโคจรเข้ามาในตลอดปี 64 ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์และทีมงานทุกๆท่านด้วยนะครับ ท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว add LINE ID มาที่ a.yor8 มี QR Code สแกนที่หน้าจอครับขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย ช่วยดลบันดาลให้ทุกๆคนที่คิดจะเริ่มต้นสามารถเริ่มต้นได้ประสบความสำเร็จในชะตาชีวิตปี 2564 ทั้งการงานการเงินและความรักครับ